สวัสดีค่ะ หมอฝนนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักเรื่องภาวะกระดูกหลังคดในเด็ก ซึ่งจริงๆสำคัญมากๆเลย เนื่องจากภาวะกระดูกหลังคดในเด็กนั้นเจอได้ตั้งแต่เด็กอายุ สิบ ปีนะคะ ถึง สิบแปด ปี เจอได้เยอะแค่ไหน จากที่หมอเคยไปสำรวจเด็กที่โรงเรียนนะคะจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคน พบว่าในเด็กปกติทั่วไปนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเนี่ยพบภาวะกระดูกหลังคดอะได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งตรงกับงานวิจัยของต่างประเทศที่ทำมาก็เจอประมาณ หกถึงแปด ซึ่งก็เป็นระยะเวลานี้สำหรับผู้ปกครองนะคะ ใครที่มีลูกที่อยู่ในช่วงวัย สิบถึงสิบแปด หรืออาจจะเด็กกว่านั้น ถ้าพบเจอว่าลูกของท่านนะคะ มีภาวะดังต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะคอเอียง หลังไหลไม่เท่ากัน สะโพกไม่เท่ากัน เดินเบี้ยว หรือมีภาวะที่ปวดหลังปวดไหล่เป็นพิเศษ โดยที่จริงๆแล้วเด็กๆนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาของเรื่องการปวดกล้ามเนื้อ ยกเว้นว่าเขามีภาวะกระดูกหลังคดร่วมด้วย สำหรับสาเหตุนั้นเป็นได้หลายกรณีค่ะ ถ้าสมมุติว่าโรคที่เด็กที่เป็นนะคะ ไม่ว่าจะมีภาวะที่มีสมองพิการนะคะ มีภาวะอ่อนแรงร่วมด้วย ก็จะเจอกระดูกหลังคดได้มากกว่าเด็กทั่วไป หรือเด็กทั่วไปที่ไม่มีภาวะอะไรเลย ที่ไม่มีกระดูกผิดปกติหลังจากเอ็กซเรย์แล้วเจอกระดูกหลังคดได้ไหม ได้ค่ะ ซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับพฤติกรรม การนอน การเล่น การเรียน ที่สะพายกระเป๋าหนักเกินไป หรือกีฬาบางประเภทนะคะ ที่ใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งซ้ำๆ หรือว่าการกิจกรรมบางอย่างที่เล่นเกมนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมบางอย่างหิ้วกระเป๋าหิ้วของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำให้เกิดภาวะหลังคดได้ สำหรับเด็กที่เป็นกระดูกหลังคดนะคะ จะส่งผลอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ภาพลักษณ์ของเด็ก เด็กที่หลังคดจะมีบุคลิกภาพไม่ดีนะคะ บางคนหลังค่อม หลังเอียงนะคะ หรือว่าเดินตัวเอียง ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาจะไม่ดีเลย อันดับสองที่จะเป็นไปได้ก็คือเด็กจะมีภาวะการปวดกล้ามเนื้อ จะไม่อยากออกกำลังกายนะคะ หรือว่านั่งผิดท่า อันดับสามนะคะ ก็คือกระดูกหลังคดเนี่ย ถ้าเป็นเฉพาะคดที่เป็นช่วงอก จะทำให้กระดูกตรงนี้ทำให้ปอดเนี่ยขยายไม่เต็มที่ เด็กจะมีภาวะอาการที่เหนื่อยง่ายพอเขาเหนื่อยง่ายเขาก็ไม่อยากออกกำลังกาย มันก็จะเป็นวงจรประมาณนี้ขึ้นมาค่ะ และเมื่อเด็กเป็นกระดูกหลังคดแล้วไม่ได้รับการแก้ไข เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ หลังจากที่อายุ ยี่สิบ สามสิบ หรือแก่ขึ้นไปเนี่ย เขาจะมีภาวะปวดหลังได้ มีกระดูกหลังเสื่อมได้ง่ายกว่าคนปกติ สำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการบกพร่องทางการได้ยินนะคะ อาจจะเจอได้ก็คือจำนวนเปอร์เซ็นต์อัตราการเกิดเนี่ยก็คือเกิดได้เท่ากับเด็กทั่วไปปกติ แต่มันจะมีข้อจำกัดว่าเขาอาจจะไม่สามารถสื่อสารกับผู้ปกครองหรือครูได้ว่าเขาอาจจะมีอาการปวดหรือเขาจะมีความผิดปกติดังนั้นการที่ซานเป่าของเราเนี่ยเข้าไปคัดกรองเนี่ยค่ะ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับคุณครูตัวนักเด็กเองแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ เมื่อเราผ่านการคัดกรองไปแล้ว เด็กมีภาวะเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหลังคด หมอก็อยากให้ผู้ปกครองเนี่ยพาน้องๆนะคะ ไปตรวจเช็คโดยการเอ็กซเรย์อีกครั้งเพื่อความมั่นใจว่าเด็กมีภาวะกระดูกหลังคดจริง และประเมินว่าความรุนแรงของการที่เป็นกระดูกหลังคดนั้นรุนแรงแค่ไหน การรักษาก็จะปรับเปลี่ยนตามๆกับความรุนแรงของน้องที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การใส่เสื้อเกราะนะคะ หรือแม้กระทั่งเด็กที่คดมากๆ อาจจะต้องคิดถึงการผ่าตัดเลยทีเดียวค่ะสำหรับผู้ปกครองที่น้องยังไม่ได้ตรวจคัดกรองนะคะ ก็อยากให้ลองสังเกตท่าทางของน้องดูว่าน้องมีท่าทางดังต่อไปนี้ไหม ไม่ว่าจะเป็นคอเอียง ระดับไหล่ไม่เท่ากัน ระดับสะโพกไม่เท่ากัน มีท่าเดินที่ผิดปกติ หรือว่ามีท่านั่งท่านอนที่ผิดปกติ ก็สามารถคัดกรองเบื้องต้นได้ หรือถ้าไม่สามารถคัดกรองหรือไม่มั่นใจสามารถมาขอรับคำปรึกษาได้ที่ซานเป่าเฮลท์ค่ะ